กลุ่มอาการออทิสติกเป็นหนึ่งในความพิการด้านการเข้าสังคมของมนุษย์ในประเภทความพิการที่ไม่สามารถสังเกตได้ทางกายภาพนะครับ ปัจจุบันมีคนไทยอย่างน้อย 20,000 คนนะครับจากคนพิการกว่า 2 ล้านคนอยู่ในกลุ่มอาการนี้ และกำลังเผชิญกับปัญหาด้านการศึกษาที่ยังไม่รองรับกลุ่มคนออทิสติกอย่างทั่วถึง ทำให้บางคนหลุดออกจากระบบการศึกษาครับซึ่งก็ส่งผลต่อพัฒนาการในระยะยาวทั้งที่จริงแล้วถ้าได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างถูกวิธีกลุ่มอาการออทิสติกก็สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างปกติได้
ในบทบาทของคนทำงานกับ พ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กและเยาวชนที่มีความเป็นออทิสติก วันนี้ในพื้นที่ดำเนินการเนี่ยเราค้นพบว่าสถานการณ์เด็กออทิสติกเนี่ยมีความ หลากหลายแล้วก็มีความน่าเป็นห่วงค่อนข้างมาก ไม่ว่าจะเป็นทั้งออทิสติกแท้ที่คนมักเรียกกันหรือว่าออทิสติกเทียม ที่เกิดจากการดูแลที่ไม่เหมาะสมของครอบครัวขาดความเข้าใจหรือการกระตุ้นเอาใจใส่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะมองสถานการณ์ของเด็กๆออทิสติกเนี่ยอาจจะขออนุญาตแยกเป็น2ส่วน ถ้าในพื้นที่เนี่ยกลุ่มที่เป็นเด็กออทิสติกที่มาจากโรคที่เป็นกรรมพันธุ์ เราพบว่าสถานการณ์ของเด็กเนี่ยโดยส่วนใหญ่พ่อแม่ที่มีกำลังทรัพย์เขาก็สามารถดูแลตัวเองได้ แต่ในขณะที่กลุ่มที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ซึ่งเป็นคนยากคนจนในพื้นที่เนี่ยการปล่อยปละละเลยของเด็กๆเนี่ยมักเกิดขึ้น แล้วก็หลายคนเนี่ยมันส่งผลต่อพัฒนาการของเด็กและการถูกปล่อยปละละเลยที่เขาจะสามารถลุกขึ้นมาดูแลตัวเอง แล้วก็สามารถสื่อสารอยู่ร่วมกับคนในสังคมได้ หลายครั้งพ่อแม่มีความรู้สึกอาย แล้วก็ปิดกั้นที่ลูกตัวเองมีความเป็นออทิสติก แล้วก็มีพัฒนาการที่ช้า ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รุนแรงถึงความพิการทางสติปัญญา แต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่ขาดการดูแลที่เหมาะสม แต่ในขณะเดียวกันสถานการณ์ของเด็กออทิสติกเทียมที่เรามักพูดถึงเนี่ยว่ามีเด็กรุ่นใหม่เป็นออทิสติกเทียม เราค้นพบว่าจริงๆโรคออทิสติกเทียมในมุมของคนทำงานในพื้นที่กับพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยหลายครั้งเป็นเรื่องของการขาดการเอาใจใส่ ขาดการดูแลที่เหมาะสมจากคนในครอบครัว สาเหตุสำคัญเนี่ยมักจะมาจากการที่คนรุ่นใหม่พอเรามีลูกเนี่ยมักที่จะให้พ่อแม่หรือปู่ย่าตายายเป็นคนเลี้ยงมากกว่าที่จะดูแลเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันมีความห่างในการดูแลเอาใจใส่กันเนี่ยทำให้การใช้โทรศัพท์หรือสื่อเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามีบทบาทสำคัญแทนการเลี้ยงดูโดยความห่วงใยของคนในครอบครัว เพราะฉะนั้นเราเจอหลายเคสหลายกรณีที่เด็กๆระดับปฐมวัย จากการที่เราได้ไปทำงานกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทำงานกับคุณครูเด็กปฐมวัยค้นพบว่าวันนี้เนี่ยมันมีพฤติกรรมของการเป็นออทิสติกเทียมค่อนข้างสูงมาก เด็กๆมีอาการที่ไม่ได้ใส่ใจคำพูดของคนอื่น ปฏิเสธการเข้าสังคม เด็กมีอาการทางร่างกายที่แสดงออกถึงการไม่รับรู้ไม่สามารถสื่อสารใดๆกับคนรอบข้างได้ ในขณะเดียวกันการใช้เทคโนโลยีสำหรับเด็กปฐมวัยค่อนข้างมีความน่าวิตกกังวลมากขึ้น
ออทิสติกเทียมคือกลุ่มอาการที่คล้ายโรคออทิสติกนะครับชื่อมันก็บอกอยู่แล้วมันเทียมมันไม่จริงพูดง่ายๆคือมันไม่ใช่โรคถ้าเป็นออทิสติกเนี่ยถ้าเป็นของจริงเนี่ยมันเป็นโรคทางสมองแต่ออทิสติกเทียมเนี่ยมันเกิดจากการเลี้ยงดูที่มันเหมือนกันคล้ายๆกันเนี่ยมันจะเหมือนในเรื่องของการทักษะเข้าสังคมออทิสติกเทียมจะเหมือนออทิสติกแท้ตรงที่ว่าทักษะเข้าสังคมจะไม่ค่อยดียกตัวอย่างเช่นคือเขาจะสนใจแต่ตัวเองเวลาคุยเวลาเล่นจะไม่มีการลักษณะที่แบบเล่นหรือคุยร่วมกันเหมือนพูดด้วยแล้วเหมือนพูดคนเดียวอะพูดด้วยแล้วไม่ตอบสนองไม่ค่อยเล่นหรือถ้าเล่นก็เล่นแบบผิดผิดวิธีเช่นอย่างลูกบอลเราก็เอามาเตะแต่ออทิสติกเนี่ยจะไม่ใช่เท้าเตะแล้วนะอาจจะเอามาอมอาจจะเอามากินอะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วก็จะมีลักษณะของการติดจอ ติดมือถือง่ายบอกความต้องการไม่ค่อยได้อันนี้คืออาการของกลุ่มออทิสติกเทียมนะ
ทีนี้ประเด็นสำคัญต่อมาคือว่า ไอเด็กกลุ่มออทิสติกเทียมหรือว่าเด็กกลุ่มออทิสติกพวกนี้ครับที่มันกำลังมีสถานการณ์ปัญหาอยู่ตอนนี้ที่มันรุนแรงมากขึ้นตอนนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าถ้าเป็นเด็กที่ ครอบครัวมีฐานะเนาะเขาก็ดูแลกันได้เขามีหลักสูตรพาไป พัฒนาการจากโรงพยาบาลหรือว่าอะไรเงี้ยแต่สำหรับครอบครัวยากจนวันๆต้องปากกัดตีนถีบเนี่ยมันไม่สามารถดูแลตัวเองได้แล้วมันก็ไม่มีคนที่ไม่มีโรงเรียนไม่มีสถานที่ดูแลที่มันเหมาะสมที่มันสอดคล้องจริงๆถึงแม้มันจะมีนะแต่การเดินทางรถขนส่งสาธารณะมันก็ไม่สะดวกให้คนยากจนที่จะเคลื่อนย้ายเข้าไปเรียนไปรับการดูแลรักษาที่มันเหมาะสมปัจจัยสำคัญก็คือว่าวันนี้แกประหว่างคนมีรายได้กับคนยากจนกับคนรวยเนี่ยในการดูแลเด็กๆออทิสติกเนี่ยมันมีช่องว่างที่สำคัญก็คือว่าถ้าไม่มีเงินก็ไม่มีแหล่งที่จะพัฒนาการลูกให้ดีมากขึ้นได้ เงื่อนไขแบบนี้เราทำงานในพื้นที่เรากำลังเจอว่าเด็กกลุ่มนี้ถูกปล่อยปละละเลยแล้วก็ไม่ได้รับการใส่ใจมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้เกิดการดูแลอย่างต่อเนื่องมันจำเป็นมากๆเลยที่โรงเรียนเองสาธารณสุขพ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าอปท.ที่ต้องลุกขึ้นมาเป็นกลไกเชื่อมและให้ครอบครัวเนี่ยมีความเข้าใจลุกขึ้นมาดูแลลูกของเขาอย่างเหมาะสมด้วยกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องดำเนินการอย่างเป็นกลไกเชื่อมร้อยกันและกันมันทำให้ พื้นที่ปลอดภัยของเด็กๆออทิสติกหรือว่าเด็กๆที่มีความเป็นออทิสติกเทียมหรือว่าโรคที่พ่อแม่ไม่ได้รับการใส่ใจเนี่ยได้รับการพัฒนาการที่เหมาะสมและเขาสามารถอยู่ในสังคมสามารถกลับไปสื่อสารกลายเป็นเด็กที่ไม่ถูกตัดโอกาสจากการไม่รู้ของครอบครัวที่สำคัญคือครอบครัวเองเป็นกลไกที่เป็นเงื่อนไขหลักที่ทำให้ เด็กๆกลุ่มนี้โตไปอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอันนี้เป็นข้อเสนอสำคัญ